ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Dump Station อีกเช่นเคย ผมทันจะมานำเสนอตัวละครponerelfว่ามันเล่นยังไงนะครับ มาที่ตัวละครมาที่แบบ มันก็เหมือนตีไม่ดิอันนี้มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับ มันตีสี่ครับ แต่ว่าคือสิ่งที่คุณควรแบบระวังเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือ ถ้าเหมือนคุณฟันแบบนี้คือจบเลยนะครับ คือตัวนี้มันมีระยะแล้วก็ตียาก นิดนึงครับ แต่ถ้าฝึกแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ครับ ทำ damage 4ครับ skill ที่1 Aura Barrage ครับ มันก็จะฟันแบบนี้นะครับ ปุ้ม skill ที่2 Circle Slash เป็น damage แบบ AOE นะครับ แบบนี้แหละทำ damage 15 ก็ <coughs> ขอไปนี่ โอ้ลืมไป ขอโทษทีครับ บอดีแบบตอนนี้ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะครับ แต่ว่าแบบไปเล่นเกมอื่นแทนเดียว มันเป็นเกมชื่อว่าอะไรนะIn Another Time อันนี้ ไม่ครับ มันไม่ทะลุเกราะครับ ก็ น่าเสียดายนิดนึง Sand Kick เดี๋ยวจะให้อธิบายยังไง มันเป็นเหมือนการที่แบบคุณทำให้ คู่ต่อสู้อะต่อยไม่ได้เหมือน stun แต่ยังมองเห็นทุกอย่างชัดยังเดินได้แบบแต่เดินช้า พุ่ม แล้วเนี่ยมันก็จะแบบทำการหยุดนิดนึง เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง คือตัวนี้มี Awaken ด้วยครับ เป็นสิ่งตัวที่แบบดีมาก เพราะมี Awaken เห็นไหมมันทำให้แบบหยุด แล้วก็คือเหมือนคุณ เดินเข้าไป sand แล้วมันก็จะแบบทำให้ทำ combo ได้ skill ที่2ไม่ใช่ skill ที่4เป็นการชาร์จ แล้วก็ พุ่งไปหาครับตอนนั้นเกิด bug ขึ้นครับ มันจะทำ damage 15ครับ อันนี้มันทำ block break ด้วยครับ มันจะทำให้แบบเกราะพังเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะ ปึ๊บ ตุ้ม แล้วก็ไอ้ Rapier Chop เป็นแบบยังไงอะมันจะยิงปืน ไม่ใช่ยิงแบบยิงดาบปลายดาบของเขาอะ คือเอาจริงๆ range มันไกลมากเลยนะ มันแบบมันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ว่าแบบ angle ของมันน้อยมาก ตุ้ม แต่คุณจะไม่เห็นแบบเห็นลูกกระสุนของมัน แล้วมันก็ทำนี่ด้วย มันก็ทำอะไรนะ ทำ block break ด้วยครับ มาที่ combo แรก ตัวนี้ผมไม่ได้เล่นเยอะนะครับ ผมก็เลยคิด combo ไม่ค่อยออก แต่ว่า ผมจะลองคิดแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง ได้ละ คิดออกละ มา ตุ้ม ตี เอาอ๋อ โทษทีครับ ขอลองอีกรอบนะครับ เพราะผมยังจำท่าไม่ได้ว่าท่าไหนมาก่อน ท่าไหนมาหลัง ไป อ่ะทำไปแล้ว แล้วก็ชาร์จตี ตีเสร็จแล้วก็ Circle Slash แล้วก็อีก skill หนึ่งเก็บเอาไว้ครับ หรือว่าเอาไปยิงต่ออีกรอบหนึ่งได้ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อรอแป๊บนะครับ เกิด bug ไม่รู้ว่ามันอย่างนี้ มันบรรเทาได้ป่ะ โอเคครับ อ่ะ มาที่ท่าตอบเมื่อ แล้วก็มาที่แบบอะไรนะ อาวิงคินของเขา ถือว่าแบบเป็นหนึ่งในแบบเวลาร่างสองเขาถือว่าดีมาก รอแป๊บนะครับ ขอฆ่าตัวตายอีกรอบหนึ่งเพื่อแบบจะได้เห็นหน้าของเขาชัดๆว่าเวลาอาวิงคินมันเป็นไง อ้าว 3 2 1 เริ่ม เอ้ย ผมลืมเปิดเสียง เดี๋ยวผมเปิดเสียงอีกรอบหนึ่ง รอแป๊บนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ ได้ยินแล้วนะครับผมว่าน่าจะได้ยินละ โอเค เป็นชาลีออตแต่ว่าแบบ ถอดอะไรนะเกราะออกครับ ชุดเกราะมันก็จะแบบมีการแยกร่างแบบนี้นะครับ อีกแล้ว มันเป็นบั๊กของ mobile ครับ แค่คนที่ mobile จะเป็นแบบนี้ ขอโทษนะครับ เพราะว่าในเกมนี้มันก็มีแบบการเป็นบั๊กบ่อยมากครับ แล้วคือหมายเหตุเนี่ยเห็นไหม เวลาคุณเป็นบั๊กแล้วแบบคุณเดินมันก็จะแบบวาร์ปแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้แบบเวลา screen play ออกมาไม่ดี อ่ะ skill แรก Cora Barrage ก็เหมือนรั้วทั่วไปอะครับ แต่ว่าแบบมันมา 3 อันนะครับ แล้วมันก็ไม่ทำ knockback ด้วยครับ ถือว่าดีมาก แล้วก็ตี 5 นะครับ อันนี้คือแบบพิเศษมาก แล้วมันไม่ทำ knockback ถือว่าแบบดีมาก อ่ะ skill แรก after ไม่ใช่ after 2 after image thrust เป็นการแบบเอา3เป็นเหมือนอันแรกนั่นแหละ ที่มันจะชาร์จแล้วก็พุ่งออกไป แต่ว่ารอบนี้ 3 ครั้ง รอบนี้แบบมี 3 ตัว อ่ะ circle slash อ๋อ มันจะเป็นแบบการยังไง เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง เราไปแล้วครับ ปุ่ม ขอโทษขอโทษ แล้วก็ไอ้ skill นี้มันจะทำการ อ่ะ ดูนะ มันจะทำตีข้างล่างก่อน มันจะมีแบบมี2 wave น่าจะมี2 wave นะครับ อ่ะ ตัวนี้ไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะครับ ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง ฮึบ โอเค เป็นเหมือนการตีสามทิศครับ skill ต่อไปเป็น Sword Leap ครับ เดี๋ยว เอ้าอีกแล้ว เกิด bug มันคือบางทีคุณมือเผลอ มือคุณอาจจะแบบเผลอไปกด เผลอไปโดนแล้วมันจะเป็น bug ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อที่ ตรงนี้ต่อเลย นี่แหละคือแบบผมอยากให้ผู้พัฒนาเกมพัฒนาไม่ใช่แก้ไขระบบเนี้ยครับ มันแย่ครับ ไม่ใช่ไอ้ระบบที่มันมองแบบเนี้ยมันเรือๆอ่ะ skill ต่อไปเป็นไม่ใช่ skill ที่4บอกเลยว่าดีมาก มันจะเป็นแบบเหมือนการล็อกเป้าหมายไม่ให้เดินไปไหน แล้วก็ทำการ warp ไปอยู่ข้างหลังเขาครับ ฟุ่ม แล้วก็กลับมาหลังครับ อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้กับคนบล็อกอยู่นะครับ มันจะเป็นแบบ มันเวลาโดนบล็อกนี่เหมือนไม่ได้โดนไม่จะไม่โดนครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ๋อ เนี่ยครับ มันไม่โดน skill ที่5 skill สุดท้ายครับ บอกเลยว่า skill นี้มันเหมือนที่หยุดเวลาแต่แบบ อ่ะ Chariot Requiem มันจะทำให้ทุกคนหลับครับ แล้วแบบจอของเขาอ่ะจะเป็นการแบบภาพมัวมัวครับ จะเห็นภาพมัวมัว อ่ะ เดี๋ยวผมมาที่การ combo เลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอให้มันหมดก่อน หรือว่า combo ไปเลยก็ได้มา หนึ่ง สอง สาม มันเหมือนเวลาตีครั้งที่3เนี่ย มันจะแบบมันควบคุมยากมากอันเนี้ย รอคอนนี้ผมขออภัยนะครับ มา ที่ผมปิดเพลงเพราะว่าเวลามันออกมาจากคลิปอะมันออกมาไม่ดีครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม คอล่าบาเลต ตุ้ม แล้วก็รีเฟิร์ทัส แล้วก็ตีต่อไป แค่นี้มันก็เกือบจะตายแล้วอะครับ อ่ะ แล้วก็นี่ บางทีมันก็ตียากนะครับ skill 3อ่ะ Chariot Requiem มาเดี๋ยวมาแบบของ Chariot Requiem ละกัน ถ้าเหมือนจะใช้ Chariot Requiem ก่อน ขอโทษนะครับ เพราะว่าผมจะทำ combo มั่ว เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงกับตัวนี้ อ่ะ Chariot Requiem ตุ้ม อันแรก อันที่2แล้วก็ต่อมาด้วยการโดนฟันแบบนี้ครับ แค่นี้ผมว่ามันก็จะทำ damage แรงพอสมควรแล้วครับ เนี่ยแค่นี้ก็จะทำ damage แรงมากเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการตีแค่นิดเดียว แค่นี้ก็ win แบบ easy easy แล้วครับ ก็ตัวนี้ ง่ายพอไม่ใช่ว่าง่ายพอสมควรครับ มันยากพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยฝึกว่าแบบให้ลองฝึกเล่นกับตัวนี้หน่อยนะครับ เออใช่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมต่อนะครับ แล้วคลิปหน้าไม่ใช่ดิอีก ถ้าเหมือนผมได้ Subscribe ให้ได้จนถึง 20 ผมจะลองทำ Story Time เกี่ยวกับเนื้อเรื่องผมว่าที่โรงเรียนผมมันเคยมีเรื่องแบบเรื่องเหตุการณ์แบบ ที่มันแบบวุ่นวายมากเกิดขึ้น แล้วก็มีแบบพวกเพื่อนเฟกๆอะไรแบบนี้ที่มาหักหลังผมแบบนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับสำหรับผู้จัดการคนหน้าหล่อ